เฮ้ยคนเต็มร้านว่ะ
ผม เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ว่าผมขอเลี้ยงแกนะครับแกไอดอลผมไทยดุสิตแว่นเนื้อตุ๋นชื่อร้านของเขานะครับหอมเนื้อมากๆเครื่องในหลากหลายมากของโตนะครับขอขโมยก่อนนะครับเต้าหู้ยี้ ม้ามนะครับกับไส้ราดน้ำจิ้มลงไป มันไขกุญแจย้อนยุคไปสมัยเด็กๆเลยอะ
อ้าวดีเจภูมิแขกมาฝาก
หน่อย
ถ้าทางเขาส่งอร่อยดีนะจ๊ะเนี่ย
เฮ้ยคนเต็มร้านว่ะ เอาสักหน่อยกันเลยกัน
คนเต็มร้านเราต้องรีวิวหน่อยเขาบอกเป็นเหี้ยตำรวจอยู่ไปแล้ว โอ้มันต้องแซ่บจริงนะครับเพราะว่าคนเต็มร้านแล้วบรรยากาศดีเฮ้ยได้ทางด่วนพระรามหก ร้านนี้อะไรเด็ดคะ เด็ดทุกอย่างเลยเหรอโอ้นี่คืออะไรเนี่ยอันนี้เครื่องในหมดเลยเหรอจ๊ะ ตับ
อันนี้ลิ้นค่ะ
ลิ้นเฮ้ยชอบเลยชอบลงลิ้นเฮ้ยไม่ใช่ไทยดุสิตแว่นเนื้อตุ๋นชื่อร้านของเขานะครับหอมเนื้อมากๆเครื่องในหลากหลายมากเนี่ยเป็นน่าจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรดั้งเดิมที่เราเคยกินตอนเด็กแล้วก็ทุกวันนี้หากินค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเนื้อเป็นสิ่งที่อาจจะราคาสูงขึ้นมานะแต่ว่าด้วยหน้าตาร้านกลิ่นเชื่อว่าแซ่บแน่นอนครับ โอ้โห
ทำไมจะรีวิว
ผม เอฟ ซี นะครับ มารีวิวร้านอาหารครับ
อันนี้กลับไง
นะครับถ้ามีอะไร ช่วยประชาสัมพันธ์บอกได้นะครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรเริ่มใช้เธอนะ
โอ้ โอ้เฮ้ย มาได้ไงงงเลย ท่านผู้ว่าผมขอเลี้ยงแกนะครับแกไอดอลผม
ครับครับครับ
ครับครับโอ้ตื่นเต้นดีใจวันนี้แต่ไม่เป็นไรหน้าที่หลักๆของเราคือการมารีวิวนะครับเพราะว่าเราจะไม่ไปร้านใหญ่โตอะไรมากมายเราจะไปแบบร้านบ้านๆที่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีสื่อนะครับแต่เราเชื่อว่าร้านเนี้ยไม่ต้องการสื่อเราหรอกเพราะว่าเขาดังแล้วอร่อยอยู่แล้วแต่ไงก็ตามนะครับขอลองชิมหน่อยแล้วกันลองชิมแบบเปล่าๆก่อน รสชาติเขานี่คือมันกลมกล่อมอยู่แล้วครับแต่ว่ากลมกล่อมเป็นกลางก็คือยังมีพื้นที่ให้เติมได้บางที่มาคือเข้มข้นเกินไปแล้วปรุงแต่งไม่ได้ครับเป็นคนชอบกินเครื่องในมาก ม้าม ลองชิมดู เต้าหู้ยี้ อืม มันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเคยเลยน้อยที่มากที่ได้กินกับเต้าหู้ยี้มัน นัวเค็มเต้าหู้ยี้แต่ไม่ได้เค็มแบบปี๊ดนะครับเผ็ดพริกขี้หนูเฮ้ยพริกป่นเปรี้ยวน้ำส้มหวานน้ำตาลนี่คือกลมกล่อมมากกดสูตรครับกดสูตร อืมหอมเนื้อมาก อืม สดมาก ขอน้ำซุปครับกระเพาะครับตับครับ หอมพริกไทยโดดมาครับซุปเข้มข้น ม้ามนะครับกับไส้ ราดน้ำจิ้มลงไปบนข้าวร้อนๆ โอ้ อืมจริงแล้วมึงครับมันไขกุญแจย้อนยุคไปสมัยเด็กๆเลยอะที่คุณพ่อคุณแม่จูงมือไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อยู่เชียงใหม่ตอนเราอายุแบบสี่ห้าขวบรสชาติแบบดั้งเดิมวัตถุดิบคุณภาพบรรยากาศได้ของโปรดนะครับขอขโมยก่อนนะครับอันนี้ลิ้นมาเนี่ย ลิ้นหรือตับวะ เครื่องในนี่แหละเป็นส่วนของโปรดเพราะว่ามันส่วนที่ไขมันเยอะสุดมันอร่อยที่สุด ตับครับ
อ้าวดีเจภูมิแขกมาฝาก
ไหน โอ้
ถ้าทานแล้วอร่อยดีนะจ๊ะนี่เฮ้ยร้อนร้อนซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ นอนตาหลับเลยวันนี้นี่ไงแบ่งให้พี่ๆเขาด้วยใครยังไม่เตาหนาวด้วย ยัง เอาพี่ฝากครับ ฝากฝากทานหน่อยครับพี่ฝากทานหน่อยครับพี่ครับผม ครับ พี่ชัชชาติซื้อให้ครับ พี่ฝากร้านหน่อยครับ
ร้านไทยดุสิตนะครับอยู่ปากซอยพระรามหก ยี่สิบเก้าครับเปิดหกโมงปิดประมาณสี่โมงเย็นครับผม
มาเยอะๆด้วยครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ